แคปชั่นตลกตลก แคปชั่นฮาฮา ลำบากวันนี้พรุ่งนี้ก็ลำบาก ทุกปัญหามีลาออกเสมอ สิ่งใดที่ควบคุมไม่ได้ สิ่งนั้นคือน้ำหนักเราเอง จะไม่โหยหาความรักแล้ว ว่าแต่คนอ่านมีแฟนยัง ชีวิตเราอาจไม่ดีเท่าคนอื่น แต่ปากเราดีกว่าคนอื่นแน่นอนอย่าไปยอม ทุกการเติบโตชุดจะเริ่มแน่นเสมอ สถานะที่ชัดเจนที่สุดตอนนี้ คือสถานะยากจน เราทำให้ทุกคนพอใจไม่ได้ แต่เราทำให้คนทุกคนไม่พอใจได้ ถึงจะอยู่แบบไม่มีสถานะ แต่ถ้าอยู่แบบมีหมูกระทะเราโอเคนะ รสชาติช่วงนี้ไม่เป็นหนี้ก็ปวดหลัง ชอบนะความสัมพันธ์แบบญี่ปุ่น คาราคาสั่ง อยากอวดแฟนเหมือนกันนะ แต่ไม่รู้จะเริ่มจากคนไหนก่อน คนอื่นน่ารักเกินปุยมุ้ย ส่วนเราน้ำหนักเกินตุ้ยนุ้ย ไม่ว่าเธอจะยืนข้างใคร ไม่เป็นไรเราขอนั่งนะ ยืนข้างใครนานๆ ไม่ได้หรอกเราเมื่อย ถึงจะไม่มีใครแคร์คุณ แต่อย่างน้อยคุณก็มีรังแค เป็นคนไม่เอาถ่าน เพราะที่บ้านมีเตาแก๊ส ผมไม่เคยดีครับ เพราะผมแตกปลาย โกรธคือโง่โมโหคือทนไม่ไหวแล้วโว้ย แคปชั่นไม่รู้แต่แคปหมูไม่แน่ พูดไม่ค่อยเก่งแต่กินหมดจาน กลางคืนไม่เหงาหรอกกลางคืนอะ หิว ไม่ใช่แค่นอนดึกนะนอนคนเดียวด้วย เหนื่อยแค่ไหนก็ยังยิ้มได้ไม่ใช่คนเก่งหรอก เป็นคนบ้า คนอื่นรวยแบบไม่มีที่มาส่วนเราจนแบบไม่มีที่ไป ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักสรุปยืนจนเส้นเลือดขอด นึกว่าเขามีใจที่ไหนได้เขามีหลายคนเหมือนเราเลย ชีวิตไม่แน่นอนแต่ถ้ามีหมอนอะนอนแน่ อย่าบอกว่าเราสวยขึ้นแค่เราแต่งรูปเก่งขึ้นเท่านั้นเอง ที่ตรงไหนเป็นของเราที่ตรงนั้นจะมีโฉนด ไม่รู้อะไรอย่ามาพูด เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ทำตัวให้มีค่าเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย จะแพงไปไหมคะ ไม่เคยสะดุดตาใครเลยอะส่วนมากมีแต่สะดุดตีน จะชัดจะเบลอไม่ได้อยู่ที่เธอ แต่อยู่ที่กล้อง อย่าให้ฉันร้ายตบยุงตายก็ทำมาแล้ว ตอนเป็นเด็กฝันอยากเป็นนั่นเป็นนี่พอโตขึ้นมาไม่ได้เป็นนั่น แต่ดันเป็นนี่เฉย หัวใจไม่ว่างส่วนปอดสองข้าง พี เอ็ม สองจุดห้า จอง ไม่อยากเป็นคนที่ถูกรักแค่อยากเป็นคนที่ถูกหวย นอนดึกแล้วไงตื่นสายก็แล้วกัน ที่เรายอมถอยเพราะเลี้ยวเข้าผิดซอยหรอกนะ อย่าให้พี่ต้องเปรี้ยวขี่จักรยานมือเดียวก็ทำมาแล้ว เป็นคนธรรมดาไม่สะดุดตาใคร ส่วนใหญ่สะดุดโต๊ะตู้เตียงและเก้าอี้ ในวันที่อากาศไม่ดียังมีเราที่หน้าตาดี หน้าไม่หวานแต่เสี่ยงเป็นเบาหวานนะ ชีวิตไม่เคยติดหรูติดแค่ชาบูกับหมูกระทะ มีคนถามว่าทำไมชอบแต่งหน้าพอดีลองแต่งขาแล้วไม่มีคนเห็นอะค่ะ ชีวิตยังต้องสู้เพราะเรากู้หลายทาง เป็นคนถูกรักว่ายากแล้วเป็นคนถูกหวยยากกว่าอีก ชีวิตนี้ไม่ต้องการอะไรที่ตื่นเต้นแต่ต้องการตื่นสาย คงมีแต่แกงคอลเซ็นเตอร์ที่อยากคุยกับเรา เพิ่งรู้ตัวว่าสายเกินไปก็ตอนที่ตื่นมาตอนเที่ยงนี่แหละ คิดว่าตัวเองสูงหนึ่งร้อยแปดสิบมาตลอดพอไปวัดเท่านั้นแหละเจอพระ เราไม่สนหรอกว่าเธอผ่านอะไรมา แต่ถ้าเธอผ่านร้านกาแฟฝากซื้อด้วยนะ ชีวิตมันสั้นนะเพราะถ้ายาวจะเป็นชีวิต ขอบคุณพระอาทิตย์ที่ทำให้ชีวิตเราเป็นสุข ถ้าถามว่าอยู่ที่ไหนแล้วสบายใจตอบแบบไม่ต้องคิดเลย ที่นอน อย่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่มีอะไรทำ อยากอยู่กลางใจทำไมอยู่ไกลจัง จีบตัวเองได้ไหมคนบ้าอะไรน่ารักชะมัด ไม่มีลิมิตชีวิตนอนน้อย อยากลองเสียอาการบ้างทุกวันนี้มีแต่เสียสติ อย่าชอบเราที่รูปโปรไฟล์เดี๋ยวเธอจะโวยวายถ้าเจอตัวจริง ผู้ชายที่ทำให้เราหลงได้คือผู้ชายที่บอกทางผิด เทเหล้าดั่งลูกเศรษฐีเงินในบัญชีสั้นกว่ารหัสบัตร เอ ที เอ็ม ตังไม่มีแต่นี่ยืนหนึ่ง ถ้าเธอชอบเขาบนหัวเราก็มีนะ กลางคืนอย่างห้าวตอนเช้าอย่างง่วง วันนี้ไม่เห็นค่าวันหน้าเดี๋ยวมาใหม่ เงินเดือนหมื่นห้าค่าเหล้าห้าหมื่น เห็นแดดแล้วอุ่นใจตกนรกไปก็ไม่ตื่นเต้น คงมีแต่พระที่ต้องการฉัน ถึงหัวใจจะอ่อนแอแต่ตับเราแข็งนะ การลืมที่ยากที่สุดคือลืมตาตื่นตอนเช้า กดไลค์ให้บ่อยจังกดตังให้บ้างนะ อกหักคือประสบการณ์ขึ้นคานคือชะตากรรม โสดแล้วจำคือคนโสดแล้วจนคือกู เป็นควายก็ดีนะชีวิตนี้ จะได้ไม่เหงาเพราะมีเขาตลอดเวลา ถ้าเธอไม่มีใจไม่เป็นไรเรามีเงิน เป็นคนดีสุดๆเลวสุดคือใช้เท้าเปิดพัดลม จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีจันทร์ถึงพฤหัสเลย นี่เงินหรือไฟทำไมช็อตบ่อยจัง ชีวิตนี้ง่วงทั้งวันอายกเว้นตอนกลางคืน ใจไม่ดำหรอกจะขอบตาต่างหากที่ดำ ไม่รู้อะไรอย่ามาพูด เพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ชอบใช้เงินแก้ปัญหาแต่ปัญหาคือไม่มีเงิน อโลนอลาวอาอาวไม่มีแฟน ต้องเกิดเป็นไฟแดงไหมเธอถึงจะหยุดที่เรา เพื่อนตายหาไม่ยากถ้าไม่อยู่บ้านก็อยู่วัด คนเก่งนั้นมีอยู่มากแต่ที่หายากนั้นคือคนหาย อยู่ในยุคที่ทุกอย่างโคตรแพงแต่แฟนเราถูกเสมอ รักกับเรานั้นไม่ง่าย แต่ได้กับเรานั้นไม่ยาก เดือนนี้ไม่มีใครแต่เดือนหน้ามีนาชัวร์ ดาลี่คือยาสีฟันด่าทุกวันคือแม่เราเอง เธอบอกชอบคนที่เป็นผู้ใหญ่แต่เสียดายเราเป็นได้แค่กำนัน รักแท้แพ้เนื้ออย่างถ้าไม่มีคนข้างๆก็ย่างกินเอง แชทเด็กอับปล่อยบ้างแชทเพื่อว่างก็ตอบด้วย ถ้าเพื่อนไม่พาเสียคนป่านนี้นั่งสวดมนต์ไปแล้วค่ะ เบื่อตัวเองที่เกิดมาโง่ดีนะที่สวยเฮอ ค่อยยังชั่ว แกล้งลองหายไปแล้วเขาไม่ตามแต่แม่แจ้งความเรียบร้อย อยากไปศรีธัญญารู้สึกตัวเองน่ารักเป็นบ้า โลกนี้อยู่ยากเข้มแข็งไม่มากอาบน้ำไม่ได้ นี่ชอบใครไม่กดหัวใจให้นะ กดตังให้เลย ที่บ้านเธอมีภาระยังถ้ายังจะเป็นให้ เธอมาทำให้ละลายไม่ใช่ใจนะแต่เป็นเงิน ไม่ชอบอ้อนเท่าไหร่ชอบโอนมากกว่า ไม่ได้คบใครที่ตังแต่ถ้าไม่มีไว้วันหลังค่อยมาจีบใหม่ วิธีที่ทำให้เธอหันมามองคือการไอ เหงาทุกคืนไม่ต้องถามถ้าจะถามแนะนำให้ทักมา สมัยนี้พรหมลิขิตก็สู้บัตรเครดิตไม่ได้หรอก ไวรัสติดเร็วแล้วไงสู้การตอบแชทของเราไม่ได้หรอก แสนดีแล้วได้อะไรเอาแสนชั่วไปก่อนไหมจะได้จบจบ พริกมีแล้วกระเทียมมีแล้ว แต่ยังไม่มีใครให้หอมเลย ชูรสในกับข้าวก็ไม่นัวเท่าเราหรอกนะ ไม่ถูกสองตัวล่างไม่ถูกสองตัวบนงั้นขอถูกใจใครสักคนแทนได้ไหม แม่เธอใช้ผงซักฟอกยี่ห้อไรทำไมเธอน่ารักขยี้ใจขนาดนั้น ตอนแรกนึกว่าหัวใจอยู่ข้างซ้ายที่ไหนได้มันอยู่ข้างเธอ อากาศร้อนๆแบบนี้รับหวานเย็นหรือหวานใจดีคะ อากาศจะร้อนไปไหนเนี่ยไปหาเธอได้เปล่า สาเหตุที่หนักใจเพราะมีคุณอยู่ข้างในไงล่ะ ไม่ไหวอย่าฝืนไม่มีที่ยืนก็มานั่งข้างเราได้นะ ไม่ชอบตัวเองเลยอะเปลี่ยนเป็นชอบเธอแทนได้เปล่า คุณไม่ใช่กรุงเทพไม่ใช่น่านแต่คุณใช่เลย ใจไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวเลยเนี่ย เหมือนจะอยู่กับเธอ หน้าตาอาจไม่ละมุนแต่ห่วงใยคุณยิ่งกว่าประกันภัย อิจฉาหวยจังที่ได้กินเธอ ตื่นสายเป็นบางทีรักเธอคนดีอะเป็นประจำ อยากให้เราสนิทกันเหมือนกับพี่จรัญสนิทวงศ์ ไม่ถูกหวยไม่เป็นไรแค่ถูกใจเธอก็พอ หยุดที่เราได้ไหมในฐานะไฟแดงก็ได้ รักดีหามจั่วรักชั่วก็โทรมาเลย ขอจับมือเธอได้ไหมในฐานะหมอดูก็ได้ ขอบคุณไขมันที่ทำให้เธอมีฉันตลอดเวลา ถึงหน้าจะไม่หวานแต่น้ำตาลในเลือดสูงนะ จุดอิ่มตัวก็มีกันทุกคนแหละแต่เดี๋ยวสักพักก็หิวใหม่ กรรมที่เกิดจากการกินเรียกว่า กิโลกรัม ที่เราตัวหนักเพราะเราน่ารักไม่เบาไง กลางแดดมีแต่เงากลางใจเรามีแต่ของกิน เป็นคนไม่ดื้อเลี้ยงง่ายชาเขียวก็ได้ชาบูก็ดี ถึงตัวจะดูหนาแต่ใจพี่บางนะ จีบเธอก็เป็นทุกข์จิบชาไข่มุกก็เป็นเบาหวาน เป็นคนไม่ค่อยติดหรูส่วนใหญ่ติดชาบูกับหมูทะ ถึงส่วนสูงจะมีน้อยแต่น้ำตาลในเลือดเกินร้อยแน่นอน ชวนคุยไม่เก่งแต่ชวนกินเก่งมากนะ เราเป็นคนหนักแน่นไม่เชื่อดูต้นแขนต้นขาเราดิ กุหลาบสวยย่อมมีหนามผู้หญิงงามย่อมมีพุง อยากให้กระเป๋าตังหนาเหมือนต้นขาเราจังเลย หลายใจเราไม่ชอบเบคอนกรอบกรอบเราชอบมาก เรื่องหุ่นเดี๋ยวค่อยว่าเรื่องหน้าต้องมาก่อน ขยับตอนนี้เรียกออกกำลังกายขยับตอนใกล้ตายเรียกกายภาพบำบัด ความรักทำให้ตาบอดข้าวมันไก่ทอดทำให้อิ่ม เอวบางร่างเพรียวหน้าเรียว ไม่ใช่เรา